โอ้เสียธวัฒน์ ปิดหีบนี่เสียธวัฒน์ต้องมาตรวจปอดแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ย ฝุ่นขนาดนี้โอ้โห ไม่รู้ผมจะถ่ายยังไงเลยฮะ <laughs> ฝุ่นจริงๆอ่ะโอ้โหไม่คิดว่ามันจะฝุ่นขนาดนี้นะนี่ อ่ะ ตามสภาพฮะ เขาตัดตอต่ำมันเลยฝุ่นขนาดนี้เนี่ยฝุ่นมาก ดูดิฮะ ใบไปตัดดินแทนอ่ะ เนี่ยไม่เห็นอะไรเลย นี่ฮะข้อดีก็คือตัดตอได้ต่ำมากข้อเสียก็คือนี่แหละ ฝุ่น ปีหน้าต้องติดตู้แอร์แล้วเสียธวัฒน์ รถจะพังไหมครับเนี่ย โอ้โห เวลาปล่อยได้ไวมาก เวลาปล่อยได้ไวมากฮะ อ่ะ <laughs> ดูกันไปตามสภาพ ตอมันต่ำจริงๆอ่ะ ตัดได้ต่ำมากดูดิ โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยฮะ ดูดิไม่เห็นรถเลยอ่ะ ผมนึกว่าจะเหมือนอ้อยสดมันไม่ใช่แล้ว มันหายใจออกไหมเนี่ย เอา จะไปทางไหนเนี่ย โอ้ฝุ่นจริงๆฮะ <laughs> เออ เจอดินทรายด้วยฮะ โอ้ เห็นแต่ปลายอ้อย โอ้โห สุดยอด สุดยอด ถามว่าใช้ได้ดีไหม ผมว่าดีกว่าคนเยอะนะฮะ ดีกว่าคนเยอะ ตอนี่สุดพื้นเลยอะ ตัดได้ต่ำกว่ารถตัดจริง ๆ อีกนะฮะนี่ ดูแล้ว แต่ว่าปัญหามันก็คือฝุ่น รถนี่ต้องไปใส่กองพิเศษแล้วเนี่ย กองแห้งกองเปียกแล้วฮะเนี่ย ไม่งั้นพังเลยอะรถถ้าเป็นอย่างนี้นะ นี่ดูดิ อย่างนี้ก็สบายอยู่ แต่พอตัดไปเรื่อยๆนี่ฝุ่นมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าคนขับหายใจออกหรือเปล่า โอ้ สุดยอดเลยฮะ ตัดได้แป๊บเดียวอะ ตออ้อยสุดพื้นเลยอ่ะ ตัดตอได้ต่ำมาก ยังไง นี่ อย่างนี้ไม่ใช่รถตัดไม่ได้นะ อันนี้คือคนเขาตัดออกที่มันล้มแบบนี้นะฮะ เนี่ยมันล้มแบบนี้ ก็ตัดกองไว้ตรงร่อง แล้วก็ให้คนเก็บทีหลังนะฮะ แต่ว่าถามว่ามันใช้ดีไหม ผมว่าใช้ดี ดีกว่าคนตัดเยอะเลยฮะ ดูดิ ตัดกองไว้อย่างนี้อ่ะ นี่ฮะ ราคา 300,000 นะ น่าใช้ไหม ผมว่าก็น่าใช้อยู่นะ แต่น้องเขาน่าจะปรับให้มันกินถึงดินเลยอ่ะ เพื่อจะได้ให้ตอมันไม่สูงเนาะ เขาทำเพื่อเวลาตอมันขึ้นมา มันจะได้เกิดงามๆเนาะ ตัดต่ำนี่ก็ดีนะ แต่ว่ามันไม่ดีตรงคนขับนั่นแหละฮะ ฝุ่น ตัดเสร็จนี่เสี่ยธวัฒน์ต้องไปตรวจปอดแล้วนะ <laughs> โอ้ ฝุ่นเยอะมาก ตอนแรกผมมาถ่ายผมไม่คิดว่ามันจะฝุ่นเยอะขนาดนี้ ผมเคยไปรีวิว เอ้ย เคยไปถ่ายของเขาตัดไอ้อ้อยสดอ่ะ นี่ฮะกองหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะนี่ นะฮะ กองละคีบเลยอ่ะ ดูดิ ฝุ่นโอ้โห แบบนี้ มันต้องดูทิศทางลมหน่อยแล้วแหละถ้าจะตัดแบบนี้เนาะ อันนี้ ลมมันตีใส่คนขับโดยเฉพาะเลยอะ หน้านี้อะ ต้องไปตัดอีกลายหนึ่งอะผมว่านะ เพราะว่าฝุ่น เนี่ยเพราะว่าลมมันไปทางนี้ คนขับต้องไปอยู่เหนือลมนะ ผมว่า แต่ว่าก็ไม่รู้กับน้องเขาน้องเขาเปิดแปลงมาแบบนี้ก็ เอาตามสภาพนะแต่ว่า สภาพคนขับนี่ดูไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยฮะเครื่องจักรประหยัดต้นทุนเอ้ยประหยัดแรงงาน เขาบอกว่าก่อนจะลดต้นทุนได้ก็ต้องเพิ่มต้นทุนก่อนนะ นี่มาดูว่าอ้อยโค้งๆงอๆอย่างนี้เขาจะตัดได้ไหมเนี่ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าต้องมีคนเก็บนะฮะ ต้องมีคนเก็บต้องมีคนตัดออก โอ้ <laughs> หรือผมอาจจะมาถ่ายแค่แปลงดินทรายหรือเปล่านะฮะมันเลยเป็นฝุ่นขนาดนี้ ก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้มา ถ่ายเครื่องตัดอ้อย ไฟไหม้เนาะ รอบที่แล้วผมไปถ่ายเครื่องนี้ก็คือเขาตัดอ้อยสด มันไม่ฝุ่นขนาดนี้ฮะ หรือมันเป็นกับที่เขาตั้งใบมีดหรือเปล่าฮะ อันนี้แปลงนี้น้องเขาตัดต่ำตอต่ำมาก นี่ถามว่ายกขึ้นสูงมาได้ไหมก็ได้นะฮะแต่ว่าตออ้อยมันจะสูงขึ้นไปด้วย นะฮะ น่าใช้น่าใช้ผมว่า ผมคนนึงแหละผมว่าน่าใช้นะ น่าใช้เลยอ่ะ ดูดิ นี่ฮะ ตัดแป๊บเดียวเนี่ย ตัดแป๊บเดียวได้เยอะแล้วเนี่ย นี่ฮะ โอ้ เห็นเสี่ยธวัฒน์บอกว่าวันหนึ่งตัดได้ 100 ตันอ่ะ ใช่จริงๆด้วยฮะ แล้วอีกอย่างวิ่งเร็วด้วยอ่ะ มันไปตามรอบรถเลยอ่ะ เพลา PTO อ่ะ ไม่รู้เขาใช้รอบเท่าไหร่ รอบ PTO อ่ะ นี่อย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ย อย่างนี้ก็ไม่ฝุ่นเท่าไหร่อย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้โอ้โหฝุ่นจริงๆ ฝุ่นแบบ <laughs> แบบจัดเต็มเลยอ่ะ มองไม่เห็นรถเลยอ่ะ เออ โอ้ สุดยอด สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกองอ้อยปกติเขาหน่อย นี่ฮะ กองอ้อยปกติก็กองละคีบอ่ะ นี่กองละคีบเลยแหละ ได้เยอะมาก นี่ฮะ กอง กอง กองไปกองไปกองไป เนี่ย แล้วพอตอนคีบขึ้นเขาน่าจะตัดหางออกอยู่นะ ตัดหางน่าจะใช้เครื่องตัดนะ เป็นแบบเครื่องตัดหญ้าที่เขาสะพายกันนะ แต่ว่าทีมงานนี้ไม่มี เขาบอกว่าหางไม่ต้องตัดเอาไปขายด้วยเลยว่างั้น แต่ละโรงงานไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นมิตรผลกาฬสินธุ์นี่ไม่ได้ฮะ แต่ถ้าเป็นมิตรผลกาฬสินธุ์ต้องตัดนะ เอา โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหน ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ